สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro ต o r a Tarot วิ่งวิ่งวิ่งพลังงานบวกมาให้อีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นราศีรายสุดราศีธาตุสุดท้ายนะคะได้แก่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เมษสิงห์ธนูสามารถมาดูคลิปนี้ได้นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ด้วยกันกับไข่ตรงนี้นะคะทุกคนอ่ะโอเคเรียบร้อยคลิปนี้ไม่ต้องแปลกใจเอเดนนอนหลับอยู่นะคะใครที่ต้องการจะเห็นเอเดนก็มาดูคลิปอื่นได้พวกคลิปต่างๆที่เป็นพวก random หรือว่าคลิปอะไรก็ได้แหละที่เอเดนตื่นนะแต่ว่าถ้าไม่มีคนมาดูอ่ะจะน้อยใจมากเพราะไข่ตั้งใจอัดคลิปให้ทุกคลิปนะอืมแล้วก็อันนี้คือเปิดเพลงเพื่อแบบว่าให้ตัวเองรำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆตอนที่ตัวเองแบบยังแบบอัดคลิปอยู่ที่คอนโดตัวเองโสดแล้วแบบเนี้ยช่วงนั้นก็จะเป็นอะไรแบบนี้ที่แบบว่าเออแต่งตัวแล้วก็ฟังเพลงอัดคลิปสนุกสนานและติดปีกให้ทีนี้เดี๋ยวคราวหน้าใครจะติดปีกมาให้ด้วยเพราะมีคน request เยอะมากอยากให้ใครติดปีกนะคะแต่ว่าทีนี้คือด้วยความที่ว่านั่งตรงเนี้ยติดปีกแล้วแบบปีกอะมันติดโซฟาไข่พยายามต้องนั่งสูงๆแบบนี้ตลอดเพราะว่าไม่งั้นปีกมันจะแบบชนนะเอออ่ะโอเคทีนี้ไม่เสียเวลาเนาะมาดู energy กันว่าพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะก็ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ K H I K H A I D O Z เพราะว่า energy ตรงนี้ต้องบอกว่าพลังงานตรงนี้เป็นเหมือนคล้ายๆกับเอ่อคลิปโดยรวมเนาะเพราะฉะนั้นใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือมีอะไรที่ต้องการถามไพ่อะมาเลยค่ะตอนนี้เรามีโปรใหม่ที่แบบว่าไข่ต้องการให้คนที่หนึ่งงบน้อยกับสองคนที่ต้องการเร่งด่วนหรือสามเขาเรียกว่าคนที่แบบคุณคุณต้องการถามแค่ไพ่อะคุณไม่ต้องการได้ไพ่รวมดวงอะไรเลยคุณไม่ต้องการได้ไพ่ความรักไพ่นางฟ้าที่เป็นไพ่พิเศษที่ไข่แถมให้คือคุณไม่ต้องการเอาก็คือมาหนึ่งเก้าเก้าแต่ใครต้องการแบบคุ้มสุดๆมันจะเป็นโปรแบบโปรหลักคุ้มสามเก้าเก้าเริ่มต้นคุ้มมากเลยนะเออเพราะปกติราคาเนี้ยมันได้แค่ไพ่สับทั่วไปหรือบางทีก็เป็นไพ่รวมแต่ไข่จะมีไพ่นางฟ้าให้ด้วยอ่านไพ่ให้ถึงสามเซตหายากมากทีนี้อ่ามาดูกันไม่เสียเวลานะคะขอดูไพ่พลังงานของความรักความสัมพันธ์ของอ่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหน่อยอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาจองคิวกันรัวๆมากๆคือจะบอกว่าตั้งแต่เริ่มแบบโปรโมทหนึ่งเก้าเก้าไปเมื่อสามวันก่อนคือแบบคิวตอนนี้ไกลแบบโอ้แบบดีมากเลยอะคือแบบหมายถึงว่าดีมากตรงที่ว่ามันทำให้ไข่รู้ว่าเฮ้ย feedback มันดีอยู่เรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยจริงๆปกติมันก็ดีอยู่ตลอดอยู่แล้วแต่ว่าแบบพอเรามีเหมือนแบบคลิปแบบเนี้ยก็คือเห็นได้ถึงความกระตือรือร้นของแต่ละคน <laughs> และแบบพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่แบบเป็นลูกน้องเก่าๆทักมาเยอะมากเลยขอบคุณมากเลยค่ะอืมขอบคุณมาก ทีนี้มาดูพลังงานกันหน่อยนะคะว่า energy ของความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเป็นยังไงบ้าง ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลังงานเป็นยังไงกันบ้างขอดูหน่อยนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลังงานเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ของคลิปเดือนธันวาคมนะ พลังงานมี release your ex the time has come to clear your energy ต้องบอกว่าเป็น energy ของบางคนที่เป็นพวกธาตุไฟที่อย่างเช่นว่าแบบคุณจะต้องเหมือนพยายามเคลียร์เรื่องเก่าๆ หรือเคลียร์อะไรเก่าๆให้จบไป ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีในเรื่องของอดีต หรือมีอะไรแบบคาราคาซังกับใครแล้วก็ตามแต่หรืออาจจะเป็นช่วงชีวิตที่ว่าคุณอาจจะต้องเหมือนแบบ มันคล้ายๆกับว่าใช้ช่วงเวลาเหล่านี้เพื่อเคลียร์อะไรต่างๆ นานา เพราะว่าบางทีอ่ะบางคนอ่ะเออไข่ไม่รู้ว่าแต่ละคนมีความเชื่อไงแต่ว่า มันจะมีลักษณะนี้ค่ะคือ เรื่องของความรักอะบางทีมันไม่ใช่แค่ดวงของพวกคุณนะแต่มันเป็นในเรื่องของดวงของพวกเขาที่บางทีแบบว่า คนเหล่านั้นอะเขาอาจจะมีในเรื่องของอะไรต่างๆ มากมายอ่าเขาเรียกว่าแบบสิ่งที่แบบ something going on ในชีวิตเขาเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับชีวิตที่แบบมีอะไรเยอะแยะบางทีที่คุณไม่รู้ หรือบางทีมีในเรื่อง karma ของเขาด้วย มันก็เลยทำให้มีลักษณะแบบนี้ที่เกิดขึ้นได้นะ release your ex แล้วก็จะบอกว่าเป็นพวกธาตุไฟบางคนที่แบบว่ามีในเรื่องของ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อะไรอยู่ตรงนี้ด้วย ที่พยายามที่จะที่พยายามที่จะแบบปล่อยหรือตัดอะไรบางอย่างเก่าๆ แต่มันก็มีพลังงานนี้เกิดขึ้นตรงที่ว่าเนี่ยไพ่มี passion จากที่เห็นเลยมันจะมีพลังงานพวก energy ของธาตุไฟบางคนที่มี passion กับใครบางอย่างมากๆ แล้วอย่างที่เห็นนะ บางคนตรงนี้เป็นพวก passion ที่พยายามจะตัดอะไรบางอย่าง มันอยู่ที่ว่าบางคนจะตัดได้หรือตัดไม่ได้ แต่คู่รักตรงนี้บอกเลยว่าเป็นธาตุไฟบางคนที่มี passion กับใครมากๆ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครที่อยู่ใน mindset หรืออยู่ในจิตใจของคุณตอนนี้นะคะ รวมถึงชาวสองด้วยนะ ชาวสองที่เป็นชาวสองธาตุราศีอะไรก็ตามที่เดียวกับธาตุไฟ มีพลังงานตรงนี้ที่คุณกับเขามี passion ต่อกันมากๆนะคะ อืม ทีนี้ขอดูพลังงานไพ่รวมหน่อยเดี๋ยวตัดไพ่ให้อีกรอบหนึ่งเพราะจริงๆตัดไพ่แล้ว ตัดไพ่เพิ่มอีก อ่ะ ขอบคุณไพ่ของไข่ทั้งหลาย ไข่รักไพ่ทาโร่แล้วก็รักไพ่ oracle ทุกทุกชุดของไข่ แล้วก็รักไพ่เอ่อ message ของไข่ด้วย ชอบมากเลย เดี๋ยวจะหามาเพิ่มอีก <laughs> ถึงแม้ว่ามีแบบเยอะที่จะสามารถใช้แบบนี้ได้ตลอดชีวิตแต่ว่าก็จะหามาเพิ่มอีก <laughs> อ่า ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตาม แล้วก็รักและเอ็นดูกัน แล้วก็ตอนนี้ก็คือรักเอเดนมากกว่าไข่แล้วไม่เป็นไรนะคะ เข้าใจได้ <laughs> โอเค อ่ะทีนี้มาดูกันนะ ความรักความสัมพันธ์ขอดูพลังงานชีวิตรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหน่อยสิความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษสิงห์ธนูพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษสิงห์ธนูพลังงานเป็นอย่างไรดูหน่อย ชีวิตของพวกคุณพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ชีวิตของชาวธาตุไฟแล้วก็ชีวิตของความรักนะคะ ชีวิตส่วนตัวแล้วก็ชีวิตของความรักพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างขอดูหน่อยสิ ไพ่นี้ขึ้น ไม่แปลกเลย ไม่แปลกใจ ไพ่นี้ขึ้นนะ อ่า โอเค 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 พลังงานตรงนี้นะ ขอดูหน่อยธาตุไฟมีพลังงานอย่างไรบ้าง โอ้ ว้าว ธาตุไฟพลังงานนี้หรอ โอเคเลย พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะคะ อ่าฮะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะ อืม ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์กับชีวิตชาวธาตุไฟเป็นอย่างไรบ้าง ฮันแน่ อ๋อ มีมูลด้วย ราศีมีน อาจจะเป็นชาวธาตุไฟที่ดีกับชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับมีนนะคะ อยู่ตรงนี้ แอบดูหน่อยซิ แอบดู แอบดูหน่อยซิ แอบดู แอบดู พลังงานในกองไพ่มีสองถ้วยอะเฮ้ย ต้องบอกว่า energy นี้ คือจะบอกงี้นะว่า ขอเน้นแบบนี้นิดนึงคือ ไพ่ตรงนี้นะ โอ้ไพ่ใหญ่มีอยู่ใบเดียวด้วยอ๋อไพ่ใหญ่มีอยู่สองใบ มี The Moon แล้วก็เดี๋ยวมีอีกใบหนึ่งเดี๋ยวจะบอก คือต้องต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ พลังงานคลิปเนี้ยมันจะมีพวก energy คู่รักบางคู่ตรงเนี้ยที่รอการคืนดีกันด้วยนะ เพราะว่าไพ่ในกองคุณมีสองถ้วยด้วย พวกไพ่แบบนี้เป็น energy ที่ว่าถ้าใครบางคนที่แบบไม่ได้ดีลกับคนที่เป็นคู่รักกันอยู่แล้วที่ดี มันจะมีพวกคู่ที่มีปัญหาในลักษณะที่แบบว่า หนึ่งตอนนี้คือห่างกันมาอยู่ ห่างกันอยู่ เลิกกันอยู่ บล็อกกันอยู่ แอบส่องกันอยู่เลยก็ตามแต่ แต่รอการหวนคืนหรือรอการคืนดีด้วย ไพ่ดูดิ ห้าดาบ และไพ่ของคุณมี release your ex เนี่ย ไพ่พวกนี้คือพวกพลังงานสายที่อย่างเช่นว่าแบบเป็นคนเก่าๆกับใครบางคนแล้วก็มีการเดินจากมาอยู่ตรงนี้ หรือรวมถึงเป็นพวกธาตุไฟบางท่านที่แบบว่า สมมุติว่าคุณดิวมีความรักที่ดีมากๆกับใครในตอนนี้อยู่อ่ะ คุณก็คือช่วงเวลาของการที่หมายแค่ว่าคุณผ่านอะไรมา แล้วผ่านการเคลียร์หรือผ่านการปล่อยวาง ผ่านการปล่อยอะไรเก่าๆ ผ่านอะไรเก่าๆมานะคะ แต่แต่พลังงานนี้ต้องบอกเลยว่า energy ของธาตุไฟบางท่านตรงเนี้ย คุณมีพลังงานสารที่เกี่ยวกับอะไรเก่าๆตรงนี้ที่แบบว่าบางคนยังรอการแบบว่ากลับมาเพราะยังส่องกันอยู่นะ เนี่ยดูดิไพ่ energy นี้มีควีนดาบด้วย บางท่านตรงนี้เป็นพวกชาวธาตุไฟที่ดีลกับชาวหนึ่งราศีมีนสอง ราศีธาตุลมที่เป็นเมถุนตุลกุม แล้วก็ จริงๆมีธาตุมีมีไพ่ธาตุน้ำที่เป็นไพ่เอ่อกรกฎพิจิกมีนได้ด้วย แต่ไพ่ใหญ่มันขึ้นมาเป็นมีน เพราะฉะนั้นมันเป็นไพ่ The Moon ขึ้น มีไพ่มี energy นี้ด้วย อัศวินถือเหรียญเป็นพวกพลังงานการผสมมังกร ต้องบอกว่าพลังงานนี้นะ ควีนถือดาบ เด็กถือดาบ มันเป็นไพ่พลังงานที่ว่า คุณอาจจะคุณอาจจะบล็อกใคร หรือใครอาจจะบล็อกคุณ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือว่าเป็นช่วงเวลาของความรักที่แบบว่ามีการมีการจบ มีการเดินห่าง มีการที่ไม่ได้ไปต่อใครมาในช่วงพลังงานที่ผ่านมาตรงนี้ แล้วมันเป็น energy ที่หมายให้กับว่าอ่าณตอนนี้คือต่างคนต่างอยู่แต่มันเป็นพลังงานของคนคู่รักบางคู่ตรงนี้ที่คุณยังรู้สึกแบบมี passion และยังรู้สึกแอบส่องกันอยู่อ่ะ ยังรู้สึกแบบ ยังรอคำขอโทษ ยังรอการหวนคืน ยังรอการคืนดีอยู่ตรงนี้มากๆเลยโอ้ถึงแม้ว่าบางคนจะมีจุดยืนมากๆก็ตาม แต่มันยังเหมือนลึกๆ มันยังมี deep บางอย่างที่มี passion ต่อกัน รอคำรอคำสารภาพอะไรบางอย่างตรงนี้ด้วย ให้เด็กถือถ้วยขึ้นเห็นปะพวกพวกพลังงานพวกเนี้ย energy แบบเนี้ยมันจะมีพลังงานศาสตร์ที่ว่าคำขอโทษคำอธิบายสถานการณ์คำเอ่อ คำเขาเรียกว่าคำพูดที่แบบลักษณะเอ่อ คำคืนดี แล้วก็มีการส่อง การสืบ การเช็คว่าแบบเฮ้ยตอนนี้แบบคุณมีใครหรือเปล่า คุณทำยังไงอยู่เป็นยังไง หรืออาจจะเป็นตัวคุณที่ส่องใครตรงนี้ก็ได้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำหรือชาวธาตุดินธาตุลมที่แบบ เอ้ยส่องชาวธาตุไฟอะไรแบบนี้นะคะ ส่องมีพลังงานแบบนี้ได้อยู่ตรงนี้ แต่มันก็จะมีชัดมากๆเลยอะที่เป็นพวกที่แบบว่า เอ่อบล็อกหรือนิ่ง หรือมีพลังงานที่แบบ ปิดกั้นทุกอย่าง อย่างเช่นบางคนมีจุดยืนมากๆที่แบบว่า อะไรก็ตามแต่ที่เป็นพลังงานที่มีการแบบจบหรือจากอะไรแบบนี้มันอยู่ในช่วงของการแบบว่าเหมือน take a break นะ แต่มันมีในเรื่องของความที่โหยหาคิดถึง deeply มากๆเลย พลังงานตรงนี้นะ energy ต้องบอกว่าพลังงานในไพ่นี้ คือมันเป็นพวกลักษณะพวกธาตุไฟที่ดีลกับใครในศาสตร์ของความรักที่ไปในศาสตร์ที่แบบ slow motion ได้ด้วย แต่มีความที่เป็น solid relationship ก็คือ อะไรก็ตามแต่บางครั้งเนี่ย ความรักอะ่ะ เอ่อถ้ามันมีลักษณะที่ใช้เวลา ไม่เร็วเกินไป ไม่น้อยเกินไป ไม่มากเกินไปอยู่ในพอดีมันก็โอเค พลังงานตรงนี้เป็น energy ที่บางคนตรงนี้จะมีรักที่เขาเรียกว่า คุณจะรู้สึกมีความรู้สึกที่แบบมีรักที่ solid หรือหนักแน่นกับใคร หรือใครบางคนที่มีรักที่หนักแน่นให้กับคุณได้อยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับชาวธาตุไฟบางท่านที่เป็นคู่รักที่มีแบบว่าคบหากันดีปกติ ทีนี้ไพ่ของคุณค่ะมี energy นี้ The Moon เนี่ยอย่างที่ไข่บอกเลยก็คือว่ามันมีชาวราศีมีนที่เกี่ยวข้อง เป็นพวกชาวธาตุไฟที่เป็นมีน และตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่า จริง ๆ แล้วลึกๆอ่ะจากที่เห็นเลยตรงเนี้ย อาจจะเป็นชาวธาตุไฟตรงนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีมีนที่เขาเรียกว่ามีใจที่แบบ <sighs> ฉันแบบคิดถึงคุณ เป็นช่วงเวลาของใจที่แบบเอ่อแอบหม่นหมองเศร้าหมองตรงที่ว่า ถึงแม้ว่าเราจะเป็นอดีตกัน แต่ฉันยังไม่สามารถตัดคุณออกไปจากจากความรู้สึกหรือจาก passion ของฉันได้ อะไรแบบนี้ ความรู้สึกที่แบบว่าบางทีมีในเรื่องของ hidden feeling ที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ที่ไม่สามารถเปิดเผยหรือบอกได้โดยตรง เพราะบางทีมีคนบล็อกกันด้วย เออทีนี้ไพ่มี energy นี้ Queen เหรียญ คือต้องบอกว่า energy ของความรักธาตุไฟบางท่านตรงนี้มีในเรื่องของการแบบ slow motion ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ อืม มีความรักที่ช้า ใช้เวลาเขาเรียกว่าเป็นแบบ step แบบ step by step แบบที่ slow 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 take it slow go slow แบบว่ามี relationship ที่ slow motion อยู่ตรงนี้สำหรับบางท่าน แต่ว่ามันมีพลังงานของอะไรบางอย่างที่มันมีความ solid ตรงนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ energy เนี้ยไพ่เหรียญบางอย่างตรงนี้ที่ใครเห็นนะกับไพ่เหรียญแบบนี้ก็คือ มันมีพวกคู่รักที่เขาเรียกว่ารู้จักกันมานานค่ะ รู้จักกันมานาน หรือเขาเรียกสานสัมพันธ์กันมานาน หรือบางคู่ที่แบบว่าเขาเรียกว่าแบบบางที อ่า ดีลกันมานาน อืม แล้วก็บางคนอ่ะพยายามดูว่า เฮ้ย ความสัมพันธ์นี้ สามารถมีการต่อยอดหรือมีอ่า output ยังไงบ้าง หรือมีแนวโน้มอย่างไรบ้างอยู่ตรงนี้ เพราะบางทีบางคู่ตรงนี้พอมันนาน บางคู่มันจะเป็นสถานที่ว่ามีบางบาง energy นานเกินไปด้วยบางทีอ่ะ อืม นะ หรือเป็นลักษณะอย่างเช่นที่ว่าคู่รักบางคู่ตรงนี้เนี่ย เป็นพวก energy แบบที่คิดในเรื่องอื่นๆ เช่นว่าคิดในเรื่องของเอ่อการงานอนาคตตัวเอง คิดในเรื่องของการเงิน คิดในเรื่องของการทำอย่างอื่นด้วย แล้วบางทีในเรื่องของความรักก็จะทำให้ slow motion ได้อยู่ตรงนี้ แต่ถ้ามันเป็นอีกคนน่ะ อีกคนที่รู้สึกสะท้อนมา ไม่มีใครที่โอเคกับการดีลกับความรักที่ช้าเกินไปต้องบอกแบบนี้แหละ อืม มันจะมีคนที่รู้สึกแบบนี้ได้ มันก็เลยมีไพ่นี้ด้วยอยู่ตรงนี้ที่เป็น The Moon นะคะ มันก็เลยมีคนที่รู้สึกแบบนี้ก็คือว่ารู้สึกแบบอ๋อยิ่งยิ่งยิ่งถ้าเป็นพวกรักที่ยังไม่ชัดเจนอะแล้วช้าๆกันอะต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบจะเอาไงเนี่ยเอออะไรแบบนี้มันจะเป็นพวกแบบนอยอะไรแบบนี้นะคะเออทีนี้ไพ่นี้มี energy นี้ The Empress แล้วก็มีไพ่ดีมากตรงที่ไพ่สี่ไม้เท้าด้วย คือต้องบอกว่าไพ่ในกองมีสองถ้วย คือ energy ตรงนี้เนี่ยใครบางคนอะรู้สึกได้ว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆเลย หรือเป็นพวก wife หรือ husband material นะเพราะไพ่มันมีพลังงานลักษณะแบบนี้ด้วย แล้วก็โดยเฉพาะถ้าใครที่แบบว่าเป็นพลังงานผู้หญิงนะคะ และเกี่ยวข้องกับธาตุไฟมันมี energy แบบนี้ได้ แล้วบางคนตรงนี้จะมีในเรื่องของการที่ว่ามีโมเมนต์ดีๆด้วยนะ เพราะไพ่นี้มันเป็นพวกไพ่ celebrate ไพ่ลักษณะแบบนี้คือไพ่ celebrate หรือใช่ว่าไพ่แบบพวกเอ่อ การฉลองอะไรบางอย่างร่วมกัน การมีโมเมนต์ดีๆร่วมกันอยู่ตรงนี้ อืม หรือบางคนตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานที่ว่าธาตุไฟเนี่ย treat ใครบางคนที่คุณดิว หรือใครบางคนตรงนี้ treat ให้กับธาตุไฟได้ในแบบพลังงานที่แบบดีอยู่ตรงนี้ อืม ที่สำคัญคือจะต้องบอกว่า energy ของธาตุไฟโดยเฉพาะผู้หญิงธาตุไฟตรงนี้นะคะ ขอให้คุณมีจุดยืนของความเป็นผู้หญิงที่หนักแน่นและ strong ในเรื่องของความรักแล้วก็ชัดเจน มีความที่เขาเรียกว่า เห็นคุณค่าของตัวเอง และก็ love yourself first เพราะคุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดของคุณ อะไรที่ไม่ชัดเจน อะไรที่ไม่ดี อะไรที่เป็นพวกพลังงานลักษณะต้อง release ใครบางคนที่แบบว่า มาแบบเอ่อเล่นเกมกับคุณเลยแบบนี้หรืออะไรที่แบบว่าบางทีมันช้าเกินไป ลองดูว่าอะไรที่ดีหรือตอบโจทย์คนที่สุดเพราะอะไรไพ่พวกนี้ค่ะ พลังงานของคุณเป็นไพ่แบบเอ่อ The Empress เอ่ย Queen เหรียญและ Queen ดาบ Queen Queen พวกนี้และเป็นไพ่ใหญ่ The Empress ด้วย ไพ่พวกนี้ต้องบอกเลยนะ ว่าถ้าใครที่ไม่ treat คุณถึงเขาเรียกว่าถ้าใครที่ treat คุณไม่ดีหรือไม่ถึงอ่ะ ขอให้คุณลองดูเลยว่าเฮ้ยแบบ เราควรจะต้องคิดว่าอะไรที่คู่ควรกับเรา หรือเราควรจะต้องเหมือนคล้ายๆกับตัดสินใจกับอะไรบางอย่าง หรือว่าตัดสินใจอะไรบางที่ชาญฉลาดในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะ ทีนี้ อ่ะ เรียบร้อย ขอมาดูแอบส่องหน่อยสิว่าพลังงานตรงนี้นะ energy เนี่ย ข้อความแอบส่องให้ ข้อความความรักตรงนี้นะ ขอดูหน่อยว่าข้อความความรักของคนรัก soulmate twin flame true love ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขามีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณบ้าง ขอดูคนรัก หรือคนที่อยู่ในใจของชาวธาตุไฟตรงนี้หน่อยค่ะ พวกเขามีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณบ้างนะคะ ขอดูหน่อยสิ You mean the world to me มีคนตรงนี้ที่แบบว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่มีความสำคัญต่อกันมากๆ ถ้าใครที่คบหากันดีนะ หรือใครที่ยังรู้สึกมี passion ต่อกันและกัน ไม่ว่าคุณกับใครคนนั้นจะมีสถานการณ์ความรักอย่างไร มีคนที่สำคัญต่อกันและกันมากๆอยู่ตรงนี้ นี่ไพ่มี energy นี้ด้วยดูนะคะ ไพ่คุณมี energy นี้ค่ะ นี่ ดูไพ่พลังงานสองใบนี้ดีๆโดยเฉพาะ energy ที่เป็นไพ่ Queen ดาบด้วย Cutting fake people out my life คือมันจะเป็นพลังงานศาสตร์ที่ว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ต้อง cutting อะไรบางอย่างที่เป็นพวก คนที่ไม่ดี คนที่ไม่ชัดเจน คนที่เป็นพวกพลังงาน fake ต่างๆ หรือว่าจะเป็นพลังงานเขาเหล่านั้นนะคะ ที่ต้องเผชิญเผชิญ หรือผจญหรือผ่านอะไรบางอย่างของการที่ต้อง release หรือ cut อะไรบางอย่าง เพราะบางครั้งคนเราอ่ะ กว่าที่จะเดินทางมาเจอความรักที่ลงตัวได้ต่อกัน บางคู่จะต้องเจอตัวหลอกในตัวจริง และต้อง cut เยอะมาก ให้กำลังใจมากๆสำหรับพลังงานของธาตุไฟในคลิปนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ใครที่ดีอยู่แล้วแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าคือมันมีคู่รักธาตุไฟบางคู่ที่คบกับใครตรงนี้ที่โอเคด้วย เพราะมันมี passion แล้วมันก็มีพลังงานของไพ่ลักษณะของ energy ของไพ่ความสุขตรงนี้ ไพ่ในกองมีพลังงานพวก energy ไพ่คู่รักแบบนี้ด้วย นะ แต่ต้องบอกว่ามันมีคนตรงนี้ที่แบบมีในเรื่องของความคิดมากอยู่ตรงนี้ด้วยแหละ เพราะว่าไพ่ในใต้ไพ่ไพ่ในกองใต้ไพ่ของสองถ้วยมันมีไพ่เก้าดาบ มันมีพวกพลังงานศาสตร์ของ energy พวกธาตุไฟคิดมาก หรือเป็นใครบางคนนี้ที่เป็นคนรักของธาตุไฟที่คิดมากในเรื่องของความรัก หรือเป็นคนที่ยังหมุดมุ่นต่อกันและกันอยู่ตรงนี้ด้วย อืมนะคะ อ่ะ เอามาแถมให้นิดนึง ไปแล้วทุกคน ฝากทุกคนมากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z อย่างที่บอกตอนนี้มีโปรฮอตมากๆ หนึ่งเก้าเก้า ใครที่แบบต้องการดูกระชับฉับไวแบบ หมอไข่สับไพ่สามข้อจบปึ้งสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ่านไพ่สับไพ่จบไพ่แอบเขาเรียกว่าอ่าสับไพ่อ่านไพ่ตอบจบ ไม่ต้องมีไพ่รวมไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่นางฟ้าอะไรเยอะเยอะก็จัดมาเลยนะคะ แต่ว่าไข่รับจำกัดไข่จะรับจองคิวสามคนต่อวันเท่านั้น อืม ไม่เหมือนโปรหลักที่ไปได้เรื่อยๆนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆ วันนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวเอาพลังงานอื่นมาให้อีกรอติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย